สวัสดีครับ คลิปนี้พูดถึงเรื่องของ LINE เกี่ยวกับการเชื่อมต่อ LINE กับ Facebook นะครับสำหรับใครที่ใช้บัญชี LINE แล้วอยากจะเชื่อมต่อการเข้าสู่ระบบแบบ Facebook คลิปนี้จะสอนวิธีการเชื่อมต่อ และก็วิธีการเข้าสู่ระบบใน Facebook รวมถึงการย้ายเครื่องหรือการเปลี่ยนเครื่องใหม่ว่าล็อกอินเข้าสู่ระบบแบบไหน ก็จะพูดเกือบทุกอย่างที่เกี่ยวกับการเข้าสู่ระบบผ่าน Facebook นะฮะ เริ่มแรกคือวิธีการเชื่อมต่อ Facebook เข้ากับ LINE วิธีการเชื่อมต่อ Facebook เข้ากับ LINE คุณสามารถตั้งค่าได้ดังต่อไปนี้ ให้อยู่ที่เมนูหน้าแรก เลือกการตั้งค่า จากนั้นให้เลือกบัญชี คุณเห็นตรงนี้ครับที่เขียนว่า Facebook และให้กดการเชื่อมต่อ การกดการเชื่อมต่อตรงนี้คุณจำเป็นต้องเข้าสู่ระบบ Facebook หรือในเครื่องคุณต้องมีแอป Facebook อยู่นะครับ เพราะว่าแอป LINE จะไปเปิดแอป Facebook ให้มีการเชื่อมต่อในลักษณะแบบนี้นะฮะ ให้กดที่เชื่อมต่อ เมื่อเรากดเชื่อมต่อแอป LINE จะเปิดแอป Facebook ขึ้นมาเป็นลักษณะแบบ in app ลักษณะแบบนี้นะฮะ ให้เรากดดำเนินการต่อ หลังจากกดการเชื่อมต่อก็จะมีการโหลดสักพักหนึ่งครับ แล้วมันจะขึ้นว่ายกเลิกการเชื่อมต่อ หมายถึงว่าตอนนี้มันเชื่อมต่ออยู่ คุณสามารถที่จะเข้าสู่ระบบด้วย Facebook ได้แล้ว เพราะว่าตอนนี้บัญชีของเราเชื่อมต่ออยู่ คราวนี้เรากลับมาที่ LINE นะฮะ สมมติว่าคุณติดตั้ง LINE ใหม่ ลบ LINE ออก และเชื่อมต่อ LINE ใหม่นะฮะ ผมจะทำการลบข้อมูล LINE ออกนะฮะ จะคล้ายๆกับการลบแอปและติดตั้งลงไปใหม่นะฮะ ผมลบข้อมูลแอปออกนะฮะ จากนั้นให้คุณลองเปิดแอป LINE ครับ เมื่อคุณเปิดแอป LINE ขึ้นมา จะเหมือนกับคุณติดตั้งแอป LINE ใหม่หรือย้ายเครื่องใหม่ลักษณะแบบนี้นะครับ จะมีเมนูให้คุณเลือกอยู่2เมนูก็คือการเข้าสู่ระบบ ในที่นี้เราต้องเลือกการเข้าสู่ระบบ เพราะเราต้องการเข้าสู่ระบบ LINE นะฮะ ให้คุณเลือกเมนูดำเนินการต่อด้วย Facebook ให้ติ๊กถูกที่ตรงนี้นะครับ ข้าพเจ้ามีอายุไม่ต่ำกว่า 11 ปี จากนั้นให้กดเข้าสู่ระบบด้วย Facebook หลังจากคุณเลือกเข้าสู่ระบบด้วย Facebook จะเป็นการแนะนำให้คุณเข้าสู่ระบบ Facebook ในส่วนของเบราว์เซอร์นะฮะ ถ้าคุณมีการเข้าสู่ระบบไว้แล้ว มันจะขึ้นลักษณะแบบนี้ แต่ว่าถ้าใครยังไม่เคยเข้าสู่ระบบเลยในหน้าของเบราว์เซอร์ ให้คุณทำการเข้าสู่ระบบ Facebook ของคุณด้วยอีเมลและรหัสผ่านของ Facebook นะฮะ จากนั้นให้เลือกตรงนี้ครับเข้าสู่ระบบ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นขั้นตอนการเลือกการสำรองข้อมูล ถ้าคุณต้องการที่จะกู้ข้อมูลหรือสำรองข้อมูลคืน ให้คุณเลือกบัญชีตรงนี้นะฮะ จะเป็นบัญชีที่คุณใส่ แต่ถ้าคุณไม่ได้สนใจข้อมูลให้คุณกดตรงนี้ครับ ข้ามขั้นตอนนี้นะฮะ จากนั้นให้กดข้ามครับ และให้กดตรงนี้ครับดำเนินการต่อ อันนี้คือผมไม่สนใจกู้ข้อมูลนะฮะ มันจะขึ้นลักษณะแบบนี้ครับ คือกำลังซิงค์ข้อมูล และบัญชีของคุณก็จะสามารถที่จะใช้งานได้ตามปกติครับ อันนี้ก็จะขึ้นเกี่ยวกับอนุญาตการแจ้งเตือนธรรมดานะฮะ บัญชี LINE ของคุณก็จะกลับมาใช้งานได้ปกติ อันนี้คือวิธีการผูก LINE กับ Facebook และก็วิธีการเข้าสู่ระบบด้วย Facebook คราวนี้หลายคนก็เกิดความเข้าใจผิดว่าแบบนี้ก็ง่ายในการเข้าสู่ระบบ LINE เพราะว่าแค่เชื่อมต่อ LINE กับ Facebook ก็สามารถเข้าสู่ระบบ LINE ได้ แต่วิธีนี้สามารถที่จะทำได้เฉพาะเครื่องที่เคยติดตั้ง LINE ในบัญชีนั้นๆ แต่ถ้าในกรณีที่เป็นเครื่องใหม่ จะไม่สามารถทำตามวิธีนั้นได้ เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูนะฮะ คือผมจะสร้างโปรแกรมจำลอง Android ขึ้นมา 1 เครื่องนะฮะ โดยการเพิ่งติดตั้งแอป LINE เลยนะฮะ และจะลองวิธีการลงชื่อเข้าใช้ด้วย Facebook จะทำในลักษณะเดียวกัน คือเข้าสู่ระบบดำเนินการต่อด้วย Facebook ถ้าเครื่องใครขึ้นแบบนี้นะฮะ คุณต้องไปกำหนด default ของเบราว์เซอร์ใหม่นะฮะ คุณอาจดาวน์โหลดแอป Chrome จากนั้นกำหนดเบราว์เซอร์เริ่มต้น ลองเข้าการตั้งค่า LINE ใหม่นะฮะ ก็จะเป็นหน้าต่างให้คุณเข้าสู่ระบบ LINE ด้วยบัญชี Facebook ให้คุณล็อกอินเหมือนเดิมนะครับ จะเห็นได้ว่าหน้าต่างจะไม่เหมือนเดิมกับเมื่อกี้ ถ้าเป็นรูปแบบเดิมก็คือเราสามารถที่จะเข้าสู่ระบบได้ หรือมีตัวเลือกการ sync ให้ทันที หลังจากล็อกอินบัญชี Facebook แต่ในที่นี้มันจะขึ้นสถานะว่ายืนยันการโอนย้ายบัญชี ซึ่งการยืนยันตรงนี้จะหมายถึงว่าให้เราเปิดการโอนย้ายบัญชีใน LINE อีกเครื่องนึง คือเครื่องที่มี LINE อยู่ กับวิธีการรับรหัสโอนย้ายบัญชี ซึ่งถ้าเป็นเครื่องใหม่แบบนี้นะฮะจะล็อกอินผ่าน Facebook โดยที่ไม่ใช้ LINE เก่าเลยไม่ได้ ก็คือถ้าจะใช้วิธีนี้คุณต้องมี LINE ที่ยังเข้าสู่ระบบอยู่ ถึงสามารถที่จะส่งรหัสไปยัง LINE หรือให้ LINE เปิดการโอนย้ายบัญชีในการตั้งค่าของบัญชีเดิม จะได้ลักษณะแบบนี้เท่านั้นนะฮะเพราะว่าถ้ากดไปเนี่ยมันจะขึ้นลักษณะแบบนี้ไม่ได้เปิดอนุญาต กับถ้ารับรหัสนะฮะก็คือมันจะส่งรหัสไปที่ LINE ของเครื่องเก่า ถ้าในกรณีที่เครื่องเก่าคุณหายหรือใช้งานไม่ได้แล้วนะฮะเครื่องเก่าที่มี LINE อยู่ใช้งานไม่ได้แล้ว การจะลงชื่อเข้าใช้ LINE ด้วย Facebook อย่างเดียวทำไม่ได้นะฮะอันนี้คือจะแตกต่างกันเลยนะฮะถ้าคุณเปลี่ยนเครื่องใหม่ย้ายเครื่องจะใช้บัญชีของ Facebook เนี่ยล็อกอินเข้า LINE ไม่ได้นะฮะสำหรับคนที่ล็อกอินเครื่องใหม่ วิธีเดียวที่คุณจะเข้าสู่ระบบได้ในกรณีที่คุณไม่มีเครื่องเก่าอยู่แล้ว หรือไม่ได้เข้าสู่ระบบ LINE อยู่แล้ว ก็คือการเข้าสู่ระบบด้วยหมายเลขโทรศัพท์เท่านั้นนะฮะซึ่งหมายเลขโทรศัพท์เนี่ยมันก็จะขอยืนยันหมายเลขโทรศัพท์กับรหัสผ่าน ถึงจะสามารถที่จะใช้งาน LINE ได้ ในลักษณะแบบนี้นะฮะเป็นการเข้าสู่ระบบด้วยเบอร์โทรศัพท์แล้วก็รหัสผ่านนะฮะก็จะตอบปัญหาได้สำหรับคนที่มีปัญหาไม่สามารถที่จะเข้าสู่บัญชี LINE ผ่านการเชื่อมต่อ Facebook ได้จะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะก็คือถ้าเป็นเครื่องเดิมเนี่ยคุณอาจจะสามารถที่จะเข้าสู่ระบบได้ในบางกรณี แต่ว่าถ้าเป็นเครื่องใหม่เลยแบบ New Device เลยเนี่ยคุณจะไม่สามารถเข้าสู่ระบบ LINE ด้วยการเชื่อมต่อ Facebook ได้ ถ้าคุณไม่ได้เข้าสู่ระบบเครื่องเดิม หรือใช้งาน LINE เดิมได้อยู่นะฮะก็คือจะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะการที่จะเข้าสู่ระบบ LINE ได้แบบชัวร์ๆก็คือการใช้เบอร์โทรและรหัสผ่านในส่วนของการตั้งค่าตรงนี้นะฮะมันจะมีบัญชีตรงนี้นะฮะจะมีเบอร์โทรรหัสผ่าน และก็อีเมลเอาไว้สำหรับ คนที่ลืมรหัสผ่านตรงนี้เลยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆครับสำหรับคนที่จะเข้าสู่ระบบ LINE ในกรณีที่คุณเปลี่ยนมือถือใหม่หรือมือถือหาย ต้องการใช้ LINE บัญชีเดิม คุณสามารถที่จะมาตั้งค่ารหัสผ่านตรงนี้ได้ ในกรณีที่คุณยังใช้งานเครื่องอยู่ได้นะฮะวิธีการตั้งรหัสผ่านในกรณีที่คุณลืมรหัสผ่าน สามารถกำหนดรหัสผ่านตรงนี้ใหม่ได้เลย โดยที่ไม่จำเป็นต้องใส่รหัสผ่านเก่านะฮะอันนี้คือถ้าใครมาดูคลิปนะฮะแล้วเห็นว่าเอ๊ะตัวเองยังไม่เคยตั้งรหัสผ่านเอาไว้เลยนะครับก็แนะนำให้ตั้งรหัสผ่านตรงนี้เอาไว้ในกรณีที่คุณลืม แล้วก็ลงทะเบียนอีเมลเอาไว้ด้วย ในกรณีที่คุณลืมรหัสผ่าน คุณจะได้กู้คืนรหัสผ่านผ่านอีเมลได้ แล้วก็เบอร์โทรเนี่ยต้องเป็นเบอร์โทรที่ยังสามารถใช้งานได้อยู่นะฮะเพราะว่าการจะเข้าสู่ระบบได้อย่างที่บอกครับก็คือต้องใช้เบอร์โทรกับรหัสผ่านนะฮะถ้าคุณมีการเปลี่ยนเบอร์โทรคุณสามารถที่จะเปลี่ยนเบอร์ตรงนี้ได้ ในขณะที่คุณยังใช้งาน LINE อยู่ได้เท่านั้นนะฮะถ้าจะมาเปลี่ยนตอนที่เข้าสู่ LINE ไม่ได้แล้วเนี่ยมันจะเปลี่ยนไม่ได้ แต่ถ้าคุณยังใช้งาน LINE ได้อยู่ คุณจะสามารถเพิ่มเบอร์ใหม่ตรงนี้ได้เลยนะฮะก็คือเปลี่ยนตรงนี้ได้เลย จะเป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้คือการเตรียมความพร้อมสำหรับคนที่เปลี่ยนเบอร์ลืมรหัสผ่านลืมอีเมลนะครับคุณสามารถที่จะทำได้ทั้งหมดเลย ในกรณีที่คุณยังใช้งาน LINE ได้อยู่นะฮะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะอันนี้คือทั้งหมดแล้วเกี่ยวกับการเชื่อมต่อ Facebook แล้วก็การเข้าสู่ระบบไปลองเข้าสู่ระบบจากที่เป็นเครื่องใหม่เลยว่าไม่สามารถที่จะทำได้นะฮะอันนี้จะตอบข้อสงสัยสำหรับคนที่เชื่อมต่อบัญชี Facebook อยู่แล้วมีคำถามเข้ามาว่าไม่สามารถที่จะเชื่อมต่อได้นะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับใครที่ติดปัญหา หรืออยากจะสอบถามเพิ่มเติมก็คอมเมนต์สอบถามกันที่ใต้ล่างคลิป ถ้าผมว่างหรืออาจจะมีคนมาช่วยตอบก็จะแก้ปัญหาคุณได้ คลิปนี้ก็ลาเพียงนี้ครับ สวัสดีครับ
ชมคลิปเสร็จแล้วอย่าลืมกดติดตามช่องด้วยนะครับ